ผมเตี้ยวกลางถนนได้เลยเจ้าหมูเจ้าจุม รถบ่ต้องจนผมเลยเพราะว่ามันบ่มีรถ ตอนนี้ เป็นโรงเรียนเนาะสมัยก่อนจะเป็นโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้ บ่มีนักเรียน กลับกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนแม่กำปองไป ปกติรถนี่จะหนักกว่านี้นะครับถ้าเป็นช่วงที่โควิดบ่มีนี่นะ รถจะหนักกว่านี้ แต่ตอนนี้นี่มีอย่างที่หันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปแอวขอบรรยากาศของ บ้านแม่กำปองดูก่อนนะครับ ที่นี่จะเป็นที่จอดรถ นำส่ง กิ้วฟิน และก็ใจเอ็น มีหลายร้านก็ปิดนะครับเนี่ย อันนี้ผมอยู่ใต้ตีตัวแม่กำปอง อ๋อ มันมีนี่บ้านเปิ่นก็อยู่ อันนี้ก็หลายร้านก็ปิดอยู่ ทางซ้ายมือนี่ร้านค้าชุมชนแม่กำปองปิดครับ โตยผมมาเรื่อยๆเนาะ นี่คือบรรยากาศของบ้านแม่กำปองช่วงนี้นะครับ เดือนสิงหาคม 2564 แต่ร้านสองตายายเปิ่นก็ยังเปิดอยู่
มีไข่ปลา
<laughs>
ด้านในได้เด้อ
มีหน่อไม้ยัดไส้นะเจ้า
ครับ อันนี้ทอดอย่างนี้
หน่อไม้ยัดไส้ค่ะ
อ๋อนอยัดไส้
เจ้าเดี๋ยวลองจิ้มเนาะ
นอไล่
ค่ะหน่อไม้ไล่เฮาเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นนอไม่ให้บรรเทาแต่ยัดไส้จิ้นหมูก่ะ
เจ้า
ครับ
ล้ำ หน่อล้ำ
บ่ปิดตัวเปิ่นเนาะ
ก็มันเจ๊งฟิตก็ล
เอาเปิ่นบ่ให้ปิดเนาะ
มันแก้แต่
แล้วแต่ไหนจะขายบ่ขายแล้วแต่
อ๋อกะครับ
เฮา
นักท่องเที่ยวหลายคนบ่ฮู้ว่าเปิ่นปิดก้าไอ้นี่
ฟิตเจ้า
วันนี้ก็
ขายแต่ว่าบ้านข้างนี่เปิ่นว่าห่วมมือกันบ้างเถื่อเปิ่นอยากเอาสวยก็ได้
แล้วมาปิดคือ ปิดบ่ให้นอนบ่ให้พักอีกนะคะ
ช่วงนี้แต่บ่ฮื้อพักกันเนาะ
บ่ให้พัก
แต่มาแอวกันได้
เขามีอยู่เปิ่นก็ฮับกันอยู่
อ๋อ
แล้วแต่เจ้าภาพบ้านหลังไหนหลังใดอย่างนี้
ครับ แล้วแต่กรรม อันนี้ครับเจ้าหมูครับ นอทอด อันนี้ร้านสองตายาย
ที่ร้านปิดก็ล่างคุกก็เป็นอย่างก็ไม่มีเจ้าอ้วนอย่างนี้เนี่ย
ครับ แล้วตอนนี้เหลือกี่ร้านนี่
เดี๋ยวนี้ของก็ของตายายของอุ้ยไม่อุ้ยอ่ะ
ครับขออีแม่เห็นเนาะ
ก้อยใจอ่ะก้อยใจอ่ะ
นี่นะครับไล่แม่ขายยังพ่อครับประเดียวอ่ะ
ขายเนี่ยฮะขายนมเส้นขายไข่ปลาลองชิมป่ะบ่
เดี๋ยวก่อนครับแม่
ไข่ปลาแล้วก็นอต้มนออย่างนี้
ไข่ปาล์ม ครับ บรรยากาศเงียบขนาดเลยเนาะ
อืม
อ๋อ
มันเหมือนแต่ก่อน
ครับ
ถ้าเดี๋ยวนี้มาอย่างมาเอวพอได้หรือว่ามาชอบพัก
มาผ่อบรรยากาศครับว่าช่วงนี้เป็นจะได้พ่อง
อืม
หลายคนอยากฮู้กันเลย
อืม
มาสำรวจ
อืม
คือเปิ้นพอว่าเป็นจะได้
ร้านนี้แบบนี้เอวได้ตลอดอ่ะ
คือนักท่องเที่ยวนี่มาแอ่วได้ตลอด
อืม
ครับ แต่บ่สามารถพักได้แต่อันหลายเนาะ
ภาคนี่มันมีบางหลังบางหลังก็ข้างล่างนี่ก็เอาหมดอะเอพิวเป็นอีอย่างเนี่ย
อ๋อ แต่ก็บางร้านกันเนาะ
ตู้อย่างเนี้ยของคุณน้องคนนี้เป็นเอาหมดอ่ะ
ครับ แล้วแต่กันเนาะ
อืมแล้วแต่
คือ
ถ้าใจคนพื้นที่สีแดง
ครับ
ก็ยังดีอยู่แต่พื้นที่สีแดงนี่แล้วก็ไปข้างนอก
ครับ อ๋อ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมของบ้านแม่กำปองณเวลานี้ วันนี้วันที่14 14ก็
เนี่ยก็
<laughs> สิงหาคม 2564 นะครับ บรรยากาศบ้านแม่กำปองจะเป็นจะอี เดี๋ยวจะเตียวไปตั้งน้ำครับนะขอบคุณครับแม่ครับ มาแอวกันได้นะครับเจ้าหมุดเจ้าจุม เปิ้นมาได้ปิดหมู่บ้านกันนะ เตียวแอวกันได้ มีร้านค้าที่เปิ้นเปิดอยู่ส่วนมากจะเป็นค้าท้องถิ่น อย่างร้านนี้แม่นี่เปิดแน่นอนเฮือนปะอุ้ยแม่อุ้ย
เปิดแน่นอนไข่ปลาไม่มีปัญหา
นี่ ไข่ปาล์มก็มีไข่ปาล์มมีปัญหานะแม่นอ นี่บรรยากาศของแม่กำปอง เมื่อสมัยก่อนปิกมาแล้วครับ นักสมัยเมื่อนักท่องเที่ยวบันนักเนาะ
อืม
อันนี้แม่มีก็มีไข่ปาล์ม มีนอตัว <laughs> มีไข่ปาล์มไข่ปาล์มนี่ขายจะได้กันไหม
20 บาทเจ้า
20 บาทอันละ20 บาทเนี่ยเนาะ
ค่ะ
มีขายตลอด
ตลอดมัน
<laughs> มาแอวนี่บดีลืมมาอุดหนุน
ยังอยู่
แม่ชื่อแม่หยาง
แม่สอนเจ้า
แม่สอนแม่สอนจัน
แม่เกสร
อ๋อแม่เกสร <laughs> ตอนนี้นะครับจมูกจะจุมเนี่ยบ้าน ร้านของแม่เกสร เปิดตลอดนะแม่เนาะ
เจ้าคือทุกวัน
คร
ขายัน้อยขายมากกว่า
บ ครับ <laughs> คือขายดีๆนะแม่เนอะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะเงียบหน่อยเนาะ
เงียบอ่ะ
ป่าเดี๋ยวผมจะ
ก๋วยเตี๋ยวยังมีเนอร์
ครับ ก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีอยู่ครับ ก็ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์เพิ่นเห็นหน่อย สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย
ไม่เคยเจ้า
<laughs> ใส่หน่อย
คือ นี่อย่างนี้เจ้าอันนี้เนี่ย
ทางนักท่องเที่ยวแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยเตอ
เจ้า
สวัสดีครับกำ
ค่ะ
มาจากไหนครับ
ในเมืองเชียงใหม่นี่แหละเจ้า
เชียงใหม่นี่เนาะ
ค่ะ
วันนี้ตั้งใจมาแอว
ค่ะ
มาพักก่อนครับวันนี้
บ่ภาคเจ้า
อ๋อบรรยากาศเป็นได้พ้องช่วงนี้
น้องมาตอนสายๆแล้วมันก็แบบเริ่มร้อนๆ <laughs> เจ้า
เริ่มฮ้อนๆเนาะ แต่ช่วงนี้คนบ่นักเลยเนาะ
ใช่ มันดีตรงที่คนมันนักเคยมาละครั้งหนึ่งแล้วแบบรถติดก็คือแบบบ่มีที่เดินแล้ว
แล้ววันนี้รถจอดไหน
จอดตรงวัดนะเจ้าบน
อ๋อวัดละเตียวย้อนไหมนะ
เจ้า
บรรยากาศอีจวน FC จ
<laughs>
วนพี่น้องชาวบ้านมาแอวเขาละอ่ะ
เจ้า มาแอวมาอุดหนุนแบบเจ้าบ้านเนี่ยเจ้า
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ดูต่างเนาะ
บ่ค่อยแล้วคือแบบบ่กล้าออกมาแต่อันนี้คือแบบมันเบื่อแล้วว่าอยู่แต่หอเนี่ยเจ้าก็เลยออกมา
อ๋อครับ แล้วนี่ซื้อไข่ปาล์ม
<laughs>
<laughs> ไม่เห็นหมานี่ดี <laughs> มาน้องหมากันเนี่ย
ใช่ ก็จะแบ่งให้มันกิน
อ๋อ
<laughs>
แบ่งให้ขอบคุณน้องอย่างครับ
เออปอเจ้า
น้องปอ ขอบคุณครับ
ค่ะ โอเคอะ
ครับเพราะ เดี๋ยวน้องปอเพิ่นจะให้น้องหมา
<laughs>
น้องปอใจดี
มันห่อนะ
ครับ <laughs> เป่ามาหน่อยๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะพอน้องปอคนใจดี นอกจาก ใจดีแล้วยังงามอยู่ตัวครับจมูกจะจุม น้องปอคือน้องหมา
เพจอะไรอย่างอะค่ะ
ฮะ
อันนี้เพจอย่าง
เพจsongpanพาเที่ยวครับ เข้าไปแอวได้นะครับ
เจ้า <laughs> เดี๋ยวไปดู
ขอบคุณครับขออนุญาตเอาไปลงเลยเนอะครับขอบคุณน้องปอครับ โชคดีน้องหมาป้าน้องปอคนงาม <laughs> ครับ นี่อันนี้มีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะครับ อันนี้ก็ ร้านเปิ้นฮัดตัวเนอร์แม่กำปอง ฟังเพ่ก็ นี่ ร้านไส้อั่วแม่นิ่ม เงินดอกแก้ว และปกตินี่จะเป็นมุมฮิตของนักท่องเที่ยวเวลา ถ้ามาเอี่ยวตอนนี้ เพิ่นก็จะถ่ายรูปกัน นะ อันนี้เฮือนลุงพุทธป้าเป็ง
ฝั่งตรงข้ามบ้านเจ๊อะค่ะ
ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ นี่ อันนี้ สองปันพาเที่ยวครับ <laughs> สองปันพาเที่ยวครับ สองปันพาเที่ยวครับทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
กรุงเทพครับ
โอ้มาไกลเนาะ ฟังกับเมืองหูเรื่องก็
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> <laughs> บ่ฮู้เรื่องเลย
ช่องอะไรนะครับ
songpanพาเที่ยวครับ
สองปัน
ครับ
songpanพาเที่ยว
ครับปอปาเนอะ
ลง YouTube นะครับ
ครับทั้ง Facebook และ YouTube ครับ
อ๋อใน YouTube เหรอครับ
YouTube และ Facebook ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับไอ้ นี่คือบรรยากาศ ที่บ้านแม่กำปองในเวลานี้นะครับ นี่ ผมเตี้ยวกลางถนนได้เลยเจ้าหมูเจ้าจุม รถบ่ต้องจนผมเลยเพราะว่ามันบ่มีรถ นี่ อันนี้จะเป็น ข้าวซอยกลอยใจ น้ำเงี้ยวแม่กำปองมีตั้งปื้นก็จะเป็นไส้อั่วสมุนไพรแหนมย่าง มีรสเหมือนกัน เตรียมมาพอทำน้อยนะครับ อันนี้กลอยใจผ้าพื้นเมือง ตางบนก็จะเป็นที่พัก เหมือนกัน เตียวมาแหมน้อยนะครับ ทางขวามือนี่จะเป็นบ้านอัญชัน เบอร์โทรศัพท์ตัว ครับ นี่ครับบรรยากาศของบ้านแม่กำปองช่วงนี้ ร้านกระเติงนี่ปิดอยู่ ร้านปลาพันแม่กำปองปิดแต่ห้องพักนี่ผมเหมือนในใจเปิดอยู่ก่อน แต่ร้านตรงซ้ายมือนี่ก็เปิดอยู่ แต่ว่าตอนนี้นี่ มีน้ำเนาะ มีห้อง เพิ่นว่าห้วย ได้ยินเสียงน้ำก็ครับเจ้าหมูเจ้าจุ๋ม ช่วงนี้หลายๆร้านก็คงจะปิดอยู่ไม่ได้เปิด ตามจำนวนนักท่องเที่ยว ขวามือนี่คือ กลิ่นหอมต่อม่วน ครับ ตรงไปนั่นคือวัดแม่กำปองครับ นี่ร้านนี้เป็นกระปิด แต่บรรยากาศร่มรื่นขนาดครับเจ้าหมูเจ้าจุม เดี๋ยวจะไปกินกาแฟแถวๆร้านนั้นก่อน นี่คือบรรยากาศที่บ้านแม่กำปองนะครับ มีน้ำห้วยดีไหลตลอดปีไปนี่คือส่วนหนึ่งของบ้านแม่กำปองนะน้องปอกับเพื่อน <laughs> สวัสดีครับแอลหุ้มหมดนะครับ
จ้า
<laughs> ขายอย่างห้องนี้ครับ ไส้อั่วสมุนไพรแหนมย่างอันนี
แหนมย่างไส้อั่ว
้
ร้านอยู่ตรงข้างบนค่ะ
เป็นแหนม
อันนี้เป็นจิ้นส้มเจ้า
อ๋ อนี่จะเป็นชีสส้ม ปิ้งเต็งหลุมนี่เลยเนาะ
เจ้า
ถ้าเป็นควันนักๆมันลอยขึ้นบนเลยบอก
จะได้หอมหอม
<laughs> จะได้หอมๆ <laughs> เข้าท่าเข้าท่าช่วงนี้คนบ่นักเนาะ
ช่วงนี้วันนี้ถือว่ามีมาของเจ้าวันเสาร์
จ้ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาเหรอ
ก็จะมีแค่ช่วงเที่ยงของ
เที่ยงแต่มี
ตอนเที่ยงค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเป็นวันธรรมดานี่เงียบ
เจ้า
ตอนที่แต่ก็ขายได้อยู่
ช่วงนี้จะเงียบค่ะ เจ้า
แต่นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆ
ค่ะก็มีมาเรื่อยๆเจ้า
อ๋อครับขอข้อมูลมวลนะ
เจ้า
พักผ่อนพงเนาะ
มีอยู่
<laughs> ครับร้านกาแฟปิรันยาคอฟฟี่อยู่ในซอยหน่อย เพิ่นก็เปิดอยู่นะครับเพิ่นตั้งบนเพิ่นจะเป็นห้องพัก มีน้องหมา อยู่ในตัวแน่ตอนนี้ปัญญาไม่อยู่ต้นนี้ละนี่คือเฮือนแม่กำปอง มีปิรันยาคอฟฟี่สวัสดีครับ เปิดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปก็คือ มีบ้านขึ้น สมัยสวัสดีครับ สมัยก่อนบะหมี่เนาะ
อ๋อ songpan พาเที่ยวไหมคะ
แม่นแล้วครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ <laughs> เมื่อก่อนเป็นตี้โล่งแต่ตอนนี้เป็นบ้านพักมาละบ่ฮู้บ้านพักของไผแต่แน่ๆอันนี้ก็คือร้านปิรันยาคอฟฟี่ทักทายสวัสดีครับไอ้ <laughs> สบายดีครับอันนี้มีคนอยู่ตัวเฮ้ย
<laughs> Work from home ฮะ
work from home
Work from home
นะเป็นจะได้ห้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็สงบเงียบดีครับ
เสียบไม้หน่อย
ได้
วันนี้มีกู้แล้วก็นี่
ฮะ มี work from home มาอยู่2 ปีแล้ว
โอ้2 ปีแล้วก็ครับ
2 ปีแล้วครับก็ทำงานที่นี่เลยออนไลน์เลย
โอ้ ปิกมาอยู่ที่นี่แล้วก็มา
ตั้ง
work from home ที่นี่เลย
ใช่ครับ ตั้งแต่เมษา63อะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่เมษา63แล้วเมษา64ว่าจะกลับก็มีระบาดเยอะก็อยู่ต่อเลย
<laughs> ดีเลยโชคดีเลยครับ
<laughs> ก็มี
วันนี้มุมใหม่ มุมที่ผมมาได้มา
มุมใหม่ อ่าฮะ
หลังจากที่มุมทะแล้วมาตั้งมุมหันเนาะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
ครับผม
ตอนนั้นก็เป็นอะไรอย่างไปเหี่ยครับ
ตอนนี้ทำเป็นห้องพักแล้วครับ
ห้องพักอ๋อ
คือช่วงที่เป็นรอบแรกเนี่ยเราย้ายของมาที่นี่เพราะว่าจะ ปรับปรุงบาร์
ครับ
ทีนี้พอย้ายมาที่นี่แล้วลูกค้ามาเจอแล้วลูกค้าบอกว่าตรงนี้มันเป็นมุมที่เห็
อ๋อ
นได้เลยบ่อยไม่ต้องกลัวหลง
ครับ
ก็เลยทำไปทำมาก็เลยมาตั้งไว้ตรงนี้เลยครับ
จับพอดีเลยผมก็ว่ามุมนี่งามดีนะ
ครับ ครับ
มันหันตัว พอเตียวจะซอยเข้ามา
แล้วลูกค้ามาก็จะเห็นเลยฮะ
หันตัวเองนะ
ครับ
แล้วบ้านพักตำบลก็มีสองห้องเหมือนเดิม
ก็มีสองห้องเหมือนเดิมครับ
ตอนนี้เปิดอยู่เนาะ
ตอนนี้ปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ
โอ้บ่เปิดเลยเหรอ
ใช่สองห้องนั้นทำใหม่ตั้งแต่ปีใหม่ก็ไม่เคยเปิดเลย
อ๋อ
ก็รอสถานการณ์มันดีแล้วให้รับคนครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จริงๆอยากรับคนที่เชียงใหม่แถวละแวกรอบๆเหมือนกันแต่ว่าก็ยังมีเรื่องของมันยังไม่คงที่อะฮะก็เลยยังไม่รับดีกว่า
แต่ถ้าเป็น คนในพื้นที่เชียงใหม่
ฮะ
ยังเปิดห้าบอยู่เนาะ
บ้านพักนี้ปิดเลยครับ
ปิดเลย
ใช่ครับ
ครับ
รอให้สงบเหลือศูนย์สักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยครับก็จะเปิดแต่ก็จะรับแต่คนทางภาคเหนือเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยครับ
<laughs> ครับถ้าเปิดนะ
ครับ
อ๋อจะโมจะจุมครับถ้าอยากมาพัก
อ่า
ที่แม่กำปองแนะนำเลยครับ
ถ้ากาแฟก็ยังเป็นนั่งข้างนอกอยู่แล้วก็ใช้
ครับนั่ง
take away เป็นหลัก
ครับ
ก็จะมีแก้ว take away take ตอนนี้ต้องกันกันอย่างเต็มที่
แม่นแม่นแม่น อันนี้บ้านพักตังบนนี่ <laughs> นี่ครับตังบนนี่มีสองห้องกันเนาะ
ครับ
ลาตะปุ้นมีแหม
ทางนู้นจะเป็นสองห้องเหมือนกันครับ
สองห้องเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าเปิดนะจะโมจะจุมมาพักที่นี่เลยครับเฮือนแม่กำปอง
ครับ
เฮือนแม่กำปอง เอาละครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกินกาแฟก่อน
ได้ครับผม
ล้ำที่สุดในแม่กำปองและที่นี่แล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวทำกาแฟนี้ละกัน
ครับ
เป็นกาแฟสายพันธุ์ทางนี้แหละครับ
ครับ
ปิรันย่าเย็นนี้เป็นสูตรพิเศษของที่ร้านเลยนะครับก็คือจะมีน้ำผึ้ง
ครับ ครับ
มีนมข้นหวานนะครับแล้วก็เราจะใส่กาแฟมีน้ำผึ้งมีนมข้นหวานนะครับเป็นหลัก
อ๋อ
กาแฟนี่เป็นกาแฟ blend ของปิรันย่าเลยนะครับ
เป็นกาแฟของปริญญา
เป็นสูตรของที่ร้านเลยครับ
ปริญญา ปริญญาโดยตรงเลย
อันนี้จะคั่วเป็นกลางไปทางเข้มอะครับ
ครับ
แต่ว่าจะมีสามแหล่ง ก็จะมีโรบัสต้าของทางเชียงดาว
ครับ
มีออร์แกนิกของเชียงดาวแล้วก็เป็นกัลยาณิวัฒนา3ตัวนะครับในโหลเนี้ยครับก็คือตัวนี้
อ๋อ
เป็นพิเศษเลยสำหรับเมนูที่นี่นะครับ
ครับ ที่บ่เหมือนภายนอก
ไม่เหมือนใครครับอร่อยแน่นอนฮะ
ครับ
เมนูนี้มันพัฒนามาจากเมนูเอสเย็น
ครับ
ถ้าเราไปร้านกาแฟที่ไหนก็ตามชอบสั่งเอสเย็นกัน
ครับ
ก็คือพัฒนามาเป็นปิรันย่าเย็นก็มีสูตรของเราเองนะครับ ก็คือเป็นกาแฟใส่นมข้นเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ เนาะจาหมูครับน้ำผึ้งก็มีตัวนี้
อันนี้ตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับ6 ปีแล้วฮะ
โอ้โห
6 ปีแล้ว
เอาใส่ในกาแฟตัวกา
อันนี้ใส่ด้วยครับผมเมนูปิรันย่าเย็นจะใส่ด้วยครับ
ใส่ตัว อ๋อใส่น้ำผึ้งตัวอะครับน้ำผึ้งต้องเป็นน้ำผึ้งของที่นี่โดยเฉพาะเลยเนาะ
ครับ
ที่พี่น้องชาวบ้านเปิ้นไป เก็บผึ้ง
จากดอกกาแฟด้วยนะครับ
ครับ ผมว่ามีความสุขขนาดเลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
อยู่กันสองคน
ตอนนี้สงบเลยฮะ
<laughs> ปิรันย่าคอฟฟี่ ร้านนี้ ถ้าแหมน้อยถ้าเปิ้นเปิดห้องพักแล้วก็มาแอวกันได้ มีกาแฟขายตัวไหมก็
มีครับผมกาแฟคั่วก็มีครับ
คั่วก็มี
ตามแหล่งของเกษตรกรนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีของกัลยาณิวัฒนา
ครับ
ห้วยน้ำดัง แล้วก็ดอยช้างครับ
อ๋อ
ส่วนมากจะ คุยกับเกษตรกรครับ แล้วก็เราช่วยรับมาขาย
ครับ
อีกหน่อยก็น่าจะมี
อันนี้คั่วเรียบร้อยแล้วไหมก็
คั่วเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ยังบ่บดเลยไหมก็
ยังไม่บดครับ เนื่องจากว่าที่นี่จะบดให้ลูกค้าตามเมนูอะครับ อย่างเช่นว่าใช้ทำเอสเปรสโซ่ก็จะบดละเอียดหน่อย
อ๋อ ครับ
ถ้าเอามาใช้ slow bar เป็น moka pot ก็จะบดหยาบขึ้นมา แล้วจะบดตามอุปกรณ์ชงของลูกค้าครับ
อ๋อคือลูกค้าถ้าถามว่าลูกค้าชอบแบบไหนชอบบดก็จะบดให้เลย
ใช่ครับผม ก็จะมีเครื่องบดให้
แต่ถ้าบ่บดก็จะเอาไปเป็นเม็ดไปเลย
ก็ไปบดที่บ้านครับ
อ๋อ
เราก็จะมีเป็นซองอย่างเงี้ยครับ
ครับเป็นซองคั่วกลางคั่วกลางมีก็ครับ
คั่ว มีหลายประเภทเลยครับ
เอาให้ผมซอง
อ๋อได้ครับ
คั่วกลาง
มีแบบนี้นะครับ
ครับ
ต้องถามก่อนว่าทานเมนูใส่นมหรือเปล่า หรือว่าทาน
ผมไม่แน่ใจ
ถ้าทานไม่ใส่นมก็จะแนะนำเป็นซิงเกิลก็คืออย่างกัลยาณิวัฒนา หรือว่า เป็นของดอยช้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หรือเป็นของห้วยน้ำดัง อันนี้เป็น single origin เราดื่มเพื่อ จะได้รู้จัก character รู้จักว่าดอยช้างรสชาติยังไง กัลยาเป็นรสชาติยังไงอย่างเงี้ยครับ
ก่อนจะหยิบหลอด เอาแอลกอฮอล์มันก็ครับ
ครับ
อ๋อจะเป็นแอลกอฮอล์
ไม่ต้องสัมผัส
ค่ะต้องสัมผัสดีเออเขาได้ดีเนาะ เจ้าหมูครับร้านนี้เป็น ถ้ามากินกาแฟสบายใจหนึ่งก่อนจะหยิบหลอดมี แอลกอฮอล์บ่ต้องใช้มือสัมผัสแล้วก็หยิบได้ แต่ผมหยิบไปแล้ว <laughs> สมาร์ท
<laughs>
เอออันนี้คือตะกี้ชื่อว่าอะไรครับ
ปีรัญญาเย็นครับ
ปิรัญญาเย็น
ครับ
ร้านปิรัญญาคอฟฟี่แม่กำปองแนะนำเลยครับ
ครับผม ครับผม
ขออนุญาตกินแล้วเนอะเจ้าหมูเจ้าจุม
<laughs>
ทีนี้ก็คือวัดแม่กำปองหรือว่า วัดคันธาพฤกษา เป็นวัดเก่าแก่ของที่นี่ ตังบนหลังคาวิหารเนี่ย มันจะมี <laughs> ต้นไม้เฟิร์นหรือว่าอย่างไปคุมอยู่ ช่วงนี้จะมีเขียวครึ้มเลย เดี๋ยวไปผ่อบรรยากาศในวิหาร กรุณาถอดเกิบครับ อันนี้ในวิหารหลังเก่าของวัดแม่กำปอง เป็นวิหารที่สร้างด้วยไม้ สองข้างนี่จะเป็นเสาไม้ จะมีของเก่า มีตะเกียงเอาไว้สองข้างตางนี่ นี่จะเป็นของเก่าครับ พระประธานในวิหาร ทีนี้วัดแม่กำปองเปิ้นจะมีอยู่ เปิ้นฮ้องว่าอุโบสถอยู่ก๋างน้ำเนาะ อุโบสถตี้อยู่แถวๆ ตังก๋างของน้ำ ตังหลังก็จะเป๋นพระธาตุ ตังหลังของวิหารจะเป๋นธาตุอยู่ นี่ ถ้ามาวัดแม่กำปองก็ต้องเตียวไปผ่ออุโบสถก๋างน้ำ อุโบสถจะอยู่ใต้หั้นนะครับ นี่เป๋นตางเตียว คนเฒ่าคนแก่ต้องระมัดระวัง แต่คนหนุ่มๆ นี่สบายเลย ไป ตวยผมมาเน่อ เตียวตวยผมมาเน่อครับ เกาะมั่นๆ เน่อ จะหมู่จะจุมเกาะมั่นๆ เดี๋ยวจะหาว่าผมบ่เตือน ได้ยินเสียงน้ำตกน้ำไหลก่อ ตังหน้าเนี่ยคืออุโบสถก๋างน้ำ เวลาข้ามไปนี่มันจะมีตางข้ามอยู่ ตางข้ามจะเป๋นจาอี้นะ เนี่ย เป๋นอุโบสถก๋างน้ำ เดี๋ยวผมจะปาเข้าไปผ่อตังใน บรรยากาศดีครับ อุโบสถหลังนี้ แต่ว่าได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลาเลย เหมาะแก่ก๋านมาแอ่วมาชม แต่บ่เหมาะในก๋านมานั่งสมาธิ เพราะว่าคนนักครับ มาผ่อหลายเพ่ นี่น้ำมันไหลครับเจ้าหมู่ โอ้ นี่มันเป๋นอุโบสถก๋างน้ำ เอาละ เดี๋ยวจะปาไปผ่อตี้อื่นเนาะ